สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับโซโลทีเด็ดบอลนะก็มาดูบอลที่ให้ไปเมื่อคืนนี้ผมเป็นคู่ระหว่างอ่าเซต้าวิโก้ผมเปิดบ้านแล้วก็มาเยือนอย่างของบิยาเลอันนะก็จบสกอร์ที่ศูนย์ประตูต่อสี่ผมเมื่อคืนนี้ให้อ่าบิยาเลอันต่อปอปอไปนะก็แดกไปผมทั้งอ่าหน้า YouTube นะหลายวันติดแล้วก็ลองมากลับไปดูย้อนคลิปกันได้ผมแล้วก็ฝากกดติดตามอ่าให้ช่องของผมด้วยนะโซโลทีเด็ดบอลครับผมแล้วก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะอ่ะ ก่อนที่จะไปดูทีเด็ดบอลค่ำคืนนี้ผมก็ขอฝากเพจก่อนนะใครที่อยากได้ทีเด็ดหนึ่งตัวครับผมแม่นๆ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับอ่ะก็มาฝากกดติดตาม วี อาร์ แปดเก้าแปด โซโลทีเด็ดบอลผมก็ ฝากกดติดตามกดไลค์ให้เพจผมด้วยนะก็จะมีทีเด็ดบอลหนึ่งตัวลงให้ผมเมื่อคืนนี้ให้ไปสามตัวนะ ก็แดกไปสองผมแล้วก็ตายไปหนึ่งนะก็ถือว่ายังกำไรผมกำไรเน้นๆนะเมื่อคืนนี้ อ่ะใครที่อยากได้ทีเด็ดมากกว่าหนึ่งตัวผมก็สามารถมาเจอผมอยู่ในกลุ่มนี้ได้นะอ่ะตอนนี้กำลังนำเล่นไลฟ์สดบาคาร่าอยู่ครับผมใครที่สายบาคาร่า มีครับมีนำเล่นให้หกเวลาผมหนึ่งวันมีหกเวลา มีช่วงเช้าแล้วก็กลางคืน แล้วก็ให้ทีเด็ดบอลกันสดๆครับผมแล้วก็ทีเด็ดจะให้ช่วงวันหกโมงถึงหนึ่งทุ่ม กติกากติกาของเรา เอาใครชอบก็ไปกดใครชอบเซียนท่านไหนก็สามารถเอาไปกดสเต็ปได้ ชอบเต็งก็มีซูเปอร์ วี พี ให้ไปกดบอลเต็งกันอ่ะ ก็ add ไลน์นี้มาเลยผม เค ไอ เอส เอส เอ็ม เอ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ดนะผมไลน์นี้ไลน์เดียวเท่านั้นนะไลน์ของโซโลส่วนตัวผมสอบถามก่อนได้ก่อนที่จะสมัครตอนนี้กลุ่มก็ใกล้จะเต็มแล้วผมก็สามร้อย เจ็ดสิบสี่คนแล้วอ่ะรีบสมัครกันเข้ามาใครที่อยากเข้ากลุ่มได้ทีเด็ดบอลแม่นๆ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป อ่ะมาดูทีเด็ดบอลค่ำคืนนี้ผมเป็นคู่ระหว่างอ่ะโอซาซูน่านะผมเปิดบ้านแล้วก็มาเยือนอย่างของเรอัลมาดริดนะก็เตะเวลาตีสามของบ้านเราผมเป็นฟุตบอลลาลิก้าสเปนนะ เรอัลมาดริดก็ผมอยู่อันดับสองของตารางลงเล่นไปแล้วสิบเจ็ดนัดชนะสิบเอ็ดเสมอสามแพ้ไปสามมีอยู่สามสิบหกแต้มส่วนโอซาซูน่าผมอยู่รองบ๊วยของตารางนะอยู่อันดับสิบเก้าของตารางลงเล่นไปแล้วอ่าสิบหกนัดชนะสามเสมอห้าแพ้ไปแปดมีอยู่สิบสี่แต้ม แล้วก็มาดูนัดล่าสุดที่เจอกันนะสองคู่นี้ เป็นวันที่อ่าเก้าเดือนสอง สองพันยี่สิบผมเป็นทางอ่าเรอัลมาดริดมาเยือนโอซาซูน่าก็เก็บชัยชนะไปได้ผมเรอัลมาดริดสี่ประตูต่อหนึ่งครับยับนะโอซาซูน่า นัดล่าสุดของอ่าโอซาซูน่าผมไปเยือน อะไรยูซีโฮรัส โอรัสอ่ะอ่านถูกอ่านผิดนะภาษาอังกฤษก็ชนะมาสามประตูต่อศูนย์ครับผม มาดูอ่าเกมในบ้านของโอซาซูน่าผมชนะเอ่อเสมอกับอาราเบสแล้วก็แพ้กับบิยาเลอันนะ สิบนัดในบ้านของโอซาซูน่าผมชนะสามเสมอสามแล้วก็แพ้ไปสี่ผมส่วนใหญ่หนักไปทางแพ้นะ อ่ะแล้วก็มาดูฟอร์มสิบนัดของภาพรวมของโอซาซูน่าผมสิบนัดภาพรวม ชนะสองเสมอสี่แล้วก็แพ้ไปสี่นะส่วนใหญ่ก็หนักไปทางเสมอกับแพ้ มาดูของฝั่งของเรอัลมาดริดกันผมนัดล่าสุดนะ นัดล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะเซตาวิโก้ไปได้นะด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ผมเป็นวันที่สามเดือนหนึ่ง สองพันยี่สิบเอ็ดนะเพิ่งหมาดๆนี่ครับผม อ่ะผ่านมาไปแล้วประมาณแปดวัน ช่วงปีใหม่นะอ่ะมาดูเกมเยือนของอ่ะเรอัลมาดริดครับผม สิบนัด เกมเยือนนะชนะห้าเสมอสามแล้วก็แพ้ไปสองนะ ก็ถือว่าทำได้ดีผม มาดูฟอร์มสิบนัดอ่าภาพรวมของเรอัลมาดริดครับผมชนะเจ็ดแล้วก็เสมอไปหนึ่งแพ้ไปสองผมถือว่า ทำได้ดีมากเลยครับ อ่ามาดูที่น้ำ เวฟ วี อาร์ แปดเก้าแปด ครับ อ่าเป็นทางอ่าเรอัลมาดริดต่อหนึ่งลูกแล้วก็สูงเต็มเวลาสองลูกครึ่งควบสามนะสูงแรกหนึ่งลูกวันนี้วันนี้จะให้เล่นแค่สองหน้าครับผมสองหน้านะให้อ่า เรอัลมาดริดต่อหนึ่งลูกแล้วก็ให้เล่นอ่าสูงเต็มเวลาสองลูกครึ่งควบสามผมก็รอลุ้นเม็ดที่สี่ได้นะอ่ะส่วนใครชอบเจ้าบ้านอย่างโอซาซูน่าผมก็สามารถ สวนผมได้เลยครับไม่ว่ากันนะอ่ะไม่ว่ากันจริงๆครับ ย้ำไปที่อ่าเรอัลมาดริดต่อหนึ่งลูกเราก็ให้เล่นอ่าสูงเต็มเวลาสองลูกครึ่งควบสามนะ ก็ก่อนจากลากันไปผมก็ขอฝากอีกสักครั้งนะ ฝากอ่ากดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้เพจผมด้วยนะ วี อาร์ แปดเก้าแปด Solo ทีเด็ดบอลผมใครที่อยากได้ทีเด็ดหนึ่งตัวนะหน้าเพจผมใจดีเดี๋ยวให้เพิ่มครับ อ่ะ แล้วก็ใครที่อยากได้ทีเด็ดมากกว่าหนึ่งตัวนะ นี่เลยครับกลุ่มนี้เลย เหมือนเคยครับผมกำลังนำเล่นบาคาร่าอยู่เลยตอนนี้ใครที่สายบาคาร่า แทงบาคาร่าช่วงเช้าช่วงเย็นก็มาแทงบอลสเต็ปกันได้นะใครที่ชอบอ่ะ ก็ add ไลน์นี้มาเลยผม K I S S M A ศูนย์ศูนย์เจ็ดนะผมไลน์นี้ไลน์เดียวเท่านั้นอ่ะ แล้วก็ใครที่จะสมัครเลยนะ แอท วี อาร์ แปดเก้าแปด นะอยู่ขวามือมุมล่างครับ แอดไปเลยนะแล้วก็แจ้งว่าโซโลทีเด็ดบอลแนะนำมาผมเดี๋ยวผมจะดึงเข้ากลุ่มนะถ้าไม่แจ้งโซโลทีเด็ดบอลแนะนำมาผมไม่ดึงเข้ากลุ่มครับอ่ะใครที่อยากเข้ากลุ่ม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้อ่าช่องของผมด้วยนะ ก็ขอบคุณมากเลยผมใครที่กดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้ผมอ่าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ